สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ หน่วยเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ วันนี้นะคะครูจ๋าจะพาเด็กๆมาประดิษฐ์รถของเล่นกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรู้จักกับอุปกรณ์กันเลยค่ะ ไปกันเลย อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะคะ 1. กระดาษสีค่ะ 2. วงกลมที่คุณครูแจกให้นะคะ 3. แกนทิชชู่ค่ะ 4. กาวค่ะ 5. คัตเตอร์ค่ะ 6. กรรไกรค่ะ เรามาดูขั้นตอนการประดิษฐ์รถของเล่นกันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะนำแกนทิชชู่ที่คุณครูแจกให้นะคะ ทากาวให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะ ใช้กระดาษสีฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ ติดตามแกนทิชชู่ให้เต็มพื้นที่เลยนะคะ เมื่อเด็กๆติดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนำวงกลมขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่นะคะ โดยใช้ขนาดเล็กวางบนขนาดใหญ่นะคะ ให้เด็กๆทากาวแล้วติดลงไปเลยค่ะ ติดทั้ง 4 ชิ้นเลยนะคะเด็กๆ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะนำวงกลมทั้ง 4 วงนะคะ ที่เด็กๆติดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทากาว แล้วนำมาติดบน แกนกระดาษทิชชู่ได้เลยค่ะ ติดทั้ง2ฝั่งเลยนะคะ เมื่อเด็กๆติดล้อรถเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมล่ะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะนำคัตเตอร์ค่ะ มากรีดข้างบนแกนกระดาษทิชชู่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองช่วยกรีดได้นะคะ เพราะว่าคัตเตอร์เป็นของมีคมอาจจะบาดมือเด็กๆเลือดไหลได้เลยนะคะ หรือเด็กๆจะใช้กรรไกรในการช่วยตัดก็ได้นะคะ เมื่อเด็กๆตัดเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะพับแกนทิชชู่ที่เด็กๆตัดนะคะ พับลงมาเป็นครึ่งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะใช้กาวทาลงไปละค่ะ แล้วก็ติดลงไปเลยค่ะ เด็กๆพับเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะแตนแตนนี่คือรถของเล่นของเราค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการประดิษฐ์รถของเล่นของเรา เด็กๆทำได้ไหมเอ่ย เด็กๆเก่งมากเลยค่ะสำหรับกิจกรรมของครูจ๋าในวันนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจ๋าขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ